สวัสดีค่ะท่านรองท่านเลขาศุภณัฐและก็ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะเรียนเชิญค่ะท่านประธานเก๋เรียนเชิญค่ะตอนนี้เราก็จะสัมภาษณ์ท่านประธานในพิธีวันนี้ว่า
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีความรู้สึกเป็นเช่นไรคะไม่เห็นนักวิทยุสมัครเล่นของชมรมรือเสาะศรีนครน่ารักมากขนาดนี้
ก็คือก่อนอื่นต้องเรียนอย่างนี้อาจารย์อย่างนี้ครับว่า ได้รับการประสานจากท่านประธานชมรมวิทยุเล่นรือเสาะศรีนครนะครับ คุณวิเชษฐ์ ปรากฏว่า ผมเองตอนยังไม่ทราบวันนี้จะว่างไม่ว่างนะครับจริงๆก็ไม่ว่างแล้วแต่รับปากจะมานะครับ เหตุผลข้อหนึ่งเห็นว่าเป็นความตั้งใจ ของคณะของชมรมของ รือเสาะศรีนครครับ ประการที่สองผมอยากเรียนว่าที่ต้องมาเพราะตรงนี้คล้ายๆบ้านเกิดผมที่เดียวกันผมเด็กๆก็เรียนหนังสือที่นี่นะครับ ผมเรียนที่นี่ก็อยากมาเจอกับพี่น้องที่นี่เช่นเดียวกันอันที่สามผมเป็นความสำคัญของ พี่น้องชมรมวิทยุสมัครเล่นเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าอะไรเพราะว่าสมัยหนึ่งนั้นผมเป็นจ่ายสงขลา อยู่ท่านปานุพุทธรัตน์นะเมื่อปี 43 เนี่ย น้ำท่วมใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เราได้พูดคำสุดท้ายกับพี่น้องชาวบ้านก็ด้วยตัววิทยุสมัครเล่นนั่นเองครับพอโทรศัพท์ถูกตัดหมดไฟฟ้าดับหมด และคลื่นวิทยุสุดท้ายก็คือของวิทยุสมัครเล่นที่เขาทานหมด เราใช้วิทยุสมัครเล่นช่วยชาวบ้านได้เยอะมากตอนขณะนั้นในปี 43 แต่ปี 53 ผมไม่ทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นไงเราไม่ทราบตรงนั้นนะครับแต่ว่ายืนยันว่าเมื่อปี 43 พี่น้องชมวิทยุสมัครเล่นหาดใหญ่สงขลาเนี่ย ได้มีการช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดน้ำได้เยอะมากทั้งคนเจ็บคนป่วยเด็กคนชราได้เยอะมากเพราะติดสื่อสารอยู่ได้เลย เขาเป็นคนสุดท้ายเพราะจากแบกเขาก็หมดเหมือนกันว่าไฟเนี่ยมันดับตั้งนานยาวนานมากนั่นคือนั่นที่ความที่ตั้งใจต้องมาที่นี่ครับ
ของปีนี้ก็ไปค่ะของเรานี่นายกสมาคมยุทธสมัครเล่นยะลา
ครับ
ก็ส่งเราก็ไปดูแลกันเยอะของเขาเป็นตั้งศูนย์ที่มอที่นี่ครูพระไก่คิดว่านะคะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ช่วยอย่างดีของท่านปานุแน่นอนท่านเลขานำเรียนได้เลยนะคะว่านักวิทย์สมัครเล่นที่นี่เยอะเยอะมากเลยถ้ายังไงตอนนี้ก็เริ่มอัปเดตขึ้นมา ต่อไปคิดว่ารบกวนบ่อยๆนะท่านนะ
ครับยินดี
อยากศอ.บต.
ก็คืออยากเรียนอย่างนี้ว่าท่านพานุเนี่ยท่านก็เป็นหนึ่งชมรมท่านก็เป็นชิปชมรมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็แต่ช่วงหลังเนี่ย
มาช่วยกันค่ะ
วันก่อนท่านประธานชมรมยาคงจำได้ท่านก็จัดพบปะครั้งหนึ่งตรงนั้นนะครับแล้วท่านพยายามที่จะให้เกิดชมรมขึ้นมากๆให้มีการเครือข่ายที่ดีติดต่อกันมากขึ้นทีนี้ท่านเองอยากเป็นศูนย์กลางให้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ช่วงหลังอยากมันปัญหาหลายอย่างเข้ามาท่านเองไม่ค่อยมีเวลานะครับเดินทางมาต่างประเทศบ่อย นั้นเลยบอกว่าแต่ยังความคิดของท่านยังอยู่ ยังให้ความสำคัญกับพี่น้อง สมาชิก วิทยุสมัครเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ผมที่ได้มาวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็ได้เรียนท่านว่าด้วยความยินดีที่ท่านมาพบ ผมอนุญาตผมเปลี่ยนตำแหน่งนะครับจาก
เป็นเลขาเป็นอะไรต่อคะ
เลขานุการสตมาเป็นผู้การสำนักการ
อ๋อ
สำนักพัฒนาบุคลากร
ต้องขออภัยลดขั้นขออภัยท่านเป็นผู้อำนวย
นะครับ
ก็พี่
การค่ะ
สำนักพัฒนาบุคลากร
อิสลามาแทนใช่ไหมพี่อิสลามาดู
ค่ะ
ใช่